ติดน้ำตาล ติดหวาน ส่งผลเสียยังไงบ้างต่อร่างกาย มาฟังคลิปนี้กันนะคะ ก่อนไปรับชมคลิปอย่าลืมกดติดตามช่อง P&Pwellness กันไว้ด้วยนะคะ รู้ไหมคะว่าตอนที่เรากินน้ำตาลหรือว่ากินหวานเนี่ย สมองของเรานะคะจะหลั่งสารโดพามีน ซึ่งเป็นสารแห่งความสุขอีกรูปแบบหนึ่งเหมือนกัน จะทำให้เราติดหวานหิวบ่อย และเกิดอารมณ์เหวี่ยงเมื่อไม่ได้กิน แต่พอเรากินมากเกินไปนะคะ ก็จะส่งผลเสียต่อร่างกาย ซึ่งร่างกายของเรานะคะ ก็จะเริ่มมีอาการดื้ออินซูลิน พุงออก สิวขึ้น ผิวแก่ วิธีแก้ง่าย ๆนะคะ พยายามลดน้ำตาลแปรรูปนะคะ แล้วก็เปลี่ยนเป็นผลไม้ที่มีรสหวานจากธรรมชาติ พักผ่อนให้เพียงพอ และพยายามออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอเป็นประจำ ดื่มน้ำเยอะๆ เพื่อลดความอยากหวานนะคะ เต้ยเข้าใจนะคะว่าจะให้งดทานหวานเลยอ่ะเป็นไปได้ยาก แต่ว่าถ้าเราไม่เริ่มลดทีละนิดสักนิด ร่างกายของเราก็จะแย่ลง เพราะฉะนั้นนะคะ วิธีแก้ง่ายๆ เรามาเริ่มต้นวันนี้ด้วยการลดหวานลดน้ำตาลทีละนิดวันละนิดเพื่อชีวิตที่สดใส และสุขภาพที่ดีไปด้วยกันดีกว่านะคะ